วันนี้นะครับจะมาให้ดูนะครับ ชุดไม้ถูพื้นนะครับ ถังปั่นพลาสติกนะครับ สปินม็อบนะครับ จากร้านตั้วขายถูกนะครับอ่านี่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็จะแถมผ้าม็อบสองผืนนะครับ ตามรูปนะครับ ตัวผ้าเป็นไมโครไฟเบอร์นะครับ ดูดซับน้ำและสิ่งสกปรกได้ดีนะครับทำความสะอาดได้ดียิ่งขึ้นนะครับมาดูกล่องก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นสินค้าที่ซื้อมานะครับ จากร้านตั้วขายถูกนะครับ สปินม็อบนะครับ เป็นถังปั่นพลาสติก ครับสินค้า เกรด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แท้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ อ่ะมาดูด้านในกันนะครับ นี่เลยนะครับ มาดูด้านในกัน เขาก็จะบอกว่าสปินม็อบนี่เลย นี่เลยนะครับ แถมไม้ หนึ่งอันผ้าม็อบสองผืนแถมฟรีในกล่องอ่ะเปิดดูได้เลยครับ แฟนเปิดดู อ่าอย่างแรกที่เขาได้มาก็คือนี่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่เขาใช้ประกอบปลายไม้ม็อบนะครับ เป็นพลาสติก แดงกับขาวตรงข้อต่อนะครับ ลักษณะก็เหนียวใช้ได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ทนทานนะครับ เหนียวดูแข็งแรงดีนะครับ ไม่ไม่เปราะนะครับ ตัวนี้เหนียว อ่ะทีนี้ก็อันนี้ก็เป็นพลาสติกตัวด้ามจับ นี่ลักษณะก็แข็งแรงทนทานนะครับ ไม่ไม่มีน้ำหนักนะครับ ก็คือ จับเบาดีนะครับ ตกไม่แตกเห็นไหมครับ ตกไม่แตกทนทาน อ่าส่วนตัวนี้ก็จะมีตัวล็อกอยู่เห็นไหมครับ ตัวล็อกเวลาเราจะใช้เวลากดอ่ะ ปลายไม้ม็อบมันจะหมุนนะครับอ่าถ้าเรา จะล็อกไว้ก็ล็อกแบบนี้นะครับอ่านะครับ ส่วนด้านในก็จะแถมผ้า สองผืนนะครับ เห็นไหมครับผ้าสองผืน อ่าที่จะเอาไปล็อกกับตัว จานปั่นตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าตัวหมุนพลาสติกนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับพลาสติก นะครับบางรุ่นเขาอาจจะทำมาเป็นสแตนเลสเป็นพลาสติก อ่านี่ครับ ตัวนี้เป็นที่จับ เอาเอาออกมาก่อน เรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาลองดูนะครับ เดี๋ยวมาลองดู <coughs> ลองดูกันอ่ะประกอบ อ่ามาประกอบ ประกอบตัวนี้ ตัวนี้ก็เอาใส่กับตัวนี้นะครับอ่านี่เลยนะครับ ตัวไหน ตัวนี้เป็นที่อุด ที่อุดน้ำ อ่าอุดน้ำอุดน้ำ เดี๋ยวก่อนหาหาที่อุดก่อน อันนี้ก็เป็นฐานนะครับ มีล้อนะครับ ฐานมีล้อ อ่านี่ครับ มีล้อเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ อ่าส่วนตัวนี้ก็อุดให้น้ำ ไม่ให้ไหลออกครับ อ่าอันนี้ก็มันจะมีรูตรงนี้เอาไว้อุดน้ำนะครับ เข้าไปนะครับอ่ะจับก่อน จับจับจับไว้ เห็นไหมครับตัวนี้เอาไว้อุดน้ำ น้ำในถังนะครับปึ๊บ เป็นพลาสติกนุ่มๆนะครับตัวนี้ เอาไว้อุดตรงนี้นะครับ ส่วนตัวถัง ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ อ่าเขาจะเจาะรูไว้เล็กน้อยนะครับ นี่ครับ โอเค มาประกอบตัวนี้กันนะครับตัวนี้อาใส่ตรงนี้เลยนะครับตัวนี้คลายตัวนี้ก่อน ตัวนี้ต้องคลายตัวนี้ออกก่อนนะครับ อาจจะเป็นด้านนี้ เอาด้านนี้เสียบลงไปตรงนี้ อ่ะแล้วค่อยๆล็อกอ่าหมุนล็อกตรงนี้ อ่าล็อกเรียบร้อยละ อ่า ส่วนตัวนี้ก็ต่อท้าย ต่อท้ายตัวนี้ เสียบเข้าไป โอเคเรียบร้อย นี่เลยนะครับ อ่ะแน่น อ่ะทีนี้ก็ ปลายไม้ม็อบตัวนี้เอามาใส่กับตัวนี้ ใส่กับตัวผ้าไมโครไฟเบอร์ตัวนี้ มันจะมีล็อกอยู่นะครับเอาเอาเอาตัวนี้ ให้ให้มันล็อกกับขอบตัวนี้นะครับอ่ะใส่เข้าไปให้แฟนเป็นคนใส่นะครับ โอ้ โทรศัพท์ตก เออจับโทรศัพท์ไว้ อ่ะ ตอนนี้ไม่ได้ใช้ขาค้ำกล้องครับ เอามือเอามือกดไว้ดันดันเข้าล็อก ให้มันเข้าล็อกให้ได้ ทุกมุมเลย ปึ๊บปึ๊บเข้าไปบีบเข้าไป อ่าตรงนี้ตะกี้โทรศัพท์ตกไปทีหนึ่งเพราะไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้อง อ่าเรียบร้อยแล้วทีนี้ถ้าเราจะ ใส่น้ำใส่หมุนให้ปลดล็อกล็อกตัวนี้ก่อนอ่ะเอาวางตรงนี้ เอาวางตรงนี้ อ่าวางตรงนี้ ห้ามล็อกนะลองให้เขาดูเฉยๆ ปลดปลดล็อกก่อนปลดล็อกก่อนถ้าไม่ปลดล็อกมันไม่ได้ ต้องปลดล็อกตัวนี้อ่ามันจะหมุนใช่ไหมครับ อ่าเห็นไหมครับหมุนนะครับ อันนี้เป็นการสลัดน้ำนะครับ แล้วก็สามารถใส่น้ำใส่อะไรด้านใน แล้วแต่เราที่เราเคยใช้เลยนะครับเห็นไหมครับ อ่าถ้าเราเรียบร้อยแล้วแล้วก็ เรียบร้อยแล้วแล้วก็ล็อกตัวนี้ อ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้แล้วก็
ถ้าล็อกแล้วกดไม่ได้
ถ้าเรา สลัดน้ำเรียบร้อยแล้วก็ล็อกเก็บไว้ทีนี้กดไม่ได้ละ มันจะมันจะตายตัวตัวนี้สามารถปรับระดับได้นะตัวนี้ อ่ะลองปลดใหม่ปุ๊บอ่ะโยก อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ กดเข้าไปอ่ะเรียบร้อยพอ ตัวนี้เราก็จะให้มันสูงต่ำเท่าไหร่ก็แล้วแต่เลยกดลงไป อ่ามันหมุนแล้วจะให้สูงต่ำเท่าไหร่ก็ดึงขึ้นมา อันนี้คืนนี้ก็ล็อกเลยเก็บอ่าทีนี้เราก็สามารถไปใช้งานได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยววันหน้าถ้าเกิดว่าได้ใช้จะมาทำรีวิวให้ดูนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มาให้ดูนะครับไม้ม็อบนะครับจากร้านตั้วขายถูกนะครับนี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ชุดนี้เลยนะครับ นี่ถ้าใครอยากได้ก็ลองเข้าไปดูนี่ครับ ยี่ห้อนี้เลยนะครับ กล่องสีนี้นะครับ เตรียม F นะครับ เตรียม F นะครับ เตรียม F เข้าไป F ได้เลยนะครับ นะครับ คนดูเยอะมาก โอเคนะครับ นี่ก็มารีวิว ชุดไม้ถูพื้นถังปั่นพลาสติกนะครับ แถมผ้าไมโครไฟเบอร์ สองผืนนะครับ จากร้านตั้วขายถูกก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ